ขณะที่หลายคนกำลังรออยู่นะคะให้มีการตีพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญนะคะเผยแพร่สาระสำคัญก็จะได้ทราบว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือบทบาทใหม่ของผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละค่ะเพราะว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดหัวข้อภารกิจเอาไว้ห้าหัวข้อด้วยกันก็จะมีภารกิจหน้าที่ใหม่เพิ่มเติมเข้ามาสามข้อนะคะเมื่อวานนี้ที่ทางคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีขึ้นกล่าวบรรยายหัวข้อบทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินและองค์กรตรวจสอบในอนาคตบนเส้นทางรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ขึ้นไปพูดที่โรงแรมเชอราตันสมุยรีสอร์ทจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณวิษณุบอกว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันผ่านประชามติแน่นอนค่ะโฉมหน้าของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะเปลี่ยนไปมากแต่ถ้าเกิดว่าร่างไม่ผ่านก็ต้องมีร่างใหม่เข้ามาโฉมหน้าอาจจะไม่ได้ต่างไปจากที่ปรากฏอยู่ในร่างฉบับนี้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าไปดูนะคะภารกิจใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสามด้านก็คือมีหน้าที่เสนอแนะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายแสวงหาข้อเท็จจริงถ้าพบเจ้าหน้าที่กรมกระทรวงนิติบุคคลของหน่วยงานใดทำผิดกฎหมายและแจ้งให้หน่วยงานนั้นขจัดระงับหรือว่ายุติแล้วก็ต้องเสนอไปที่คณะรัฐมนตรีว่าหน่วยงานใดไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่มีบทบัญญัติว่าเป็นหน้าที่ของรัฐถ้าคณะรัฐมนตรีไม่แก้ไขเรื่องนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินยังสามารถไปฟ้ององค์กรป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้ด้วย
ครับ ครับส่วนภารกิจเดิมสองด้านนะครับก็คือการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหากพบกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คืออำนาจที่จะไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองถ้าพบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่ผิดกฎหมายนะครับทั้งนี้เองนะครับโฉมหน้าของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับยังคงขึ้นอยู่กับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งคุณวิษณุก็สรุปในตอนท้ายนะครับบอกว่าหากร่างรัฐธรรมนูญนั้นผ่านประชามติผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะมีหน้าที่เป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายแห่งชาติเป็นพนักงานสอบสวนแห่งชาติเป็นผู้เป็นผู้ตรวจราชการประเทศไทยแล้วก็มีหน้าที่นะครับเป็นโจทก์แทนประชาชนและยังเป็นผู้กำหนดมาตรฐานความประพฤติของเจ้าหน้าที่ระดับสูงครับ
ถ้าหากว่าทำงานได้โดยไม่ ไม่เป็นนะพูดง่ายๆแล้วกัน ก็จะไปตกหลุมกับดักว่าอ้าวเขาลดบทบาทเรา หรือถ้าหากว่าทำงานไม่เป็นอีกแบบหนึ่งก็จะไปตกหลุมที่ว่าเฮ้ยเขาเพิ่มบทบาทเรา แล้วมันก็จะไปกันใหญ่มาก จะเป็นที่หมั่นไส้ จะเป็นที่ออฟไซด์ จะเป็นที่รู้สึกว่าเกินเหตุ อีตรงนั้นน่ะมันจะเป็น เหาะเกินลงกาล่ะทีเนี้ย แล้วก็อาจจะต้องถูกตีความวันหนึ่งผมทายไปว่า วันหนึ่งเราจะได้เห็นการตีความว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจนี้หรือไม่
ค่ะก็หลายคนรอดูนะคะสำหรับเนื้อหาสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจน่าจะตีพิมพ์ล็อตแรกก็คือประมาณ
ครับ
ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะแล้วก็ค่อยๆกระจายไปน่าจะสามารถที่จะตีพิมพ์ได้เสร็จทั้งหมดแล้วก็แจกจ่ายให้ประชาชนได้ครบก็คือภายในมิถุนายนคาดว่าไม่น่าจะเกินนี้
การส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งกรรมาธิการและก็สนชเองนะครับก็เตรียมที่จะจัดชุดนะครับลงไปทำความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับก่อนที่จะมีการลงประชามติกัน
ค่ะ
เจ็ด สิงหาคมครับ